วิธีใช้กล่องสุ่มเพิ่มยอดขายให้ธุรกิจใครที่ได้ติดตามข่าวช่วงนี้คงได้ยินชื่อของกล่องสุ่ม แน่นอนว่านี่คือเทรนด์การตลาดที่กำลังมาแรงอย่างมาก และดูจะได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆด้วย รูปแบบของกล่องสุ่มคือการขายที่ผู้ขายจะใส่สินค้าต่างๆไว้ในกล่อง โดยสินค้ามีทั้งแบบแบ่งเป็นหมวดหมู่ และแบบคละสินค้า ซึ่งผู้ซื้อไม่อาจรู้ล่วงหน้าได้ว่าในกล่องมีอะไรบ้าง เพื่อให้ลูกค้าได้ลุ้นว่าสินค้าที่จะได้เป็นอะไร โดยที่ข้างในอาจจะเป็นสินค้าแบรนด์เนม สิ่งของที่มีมูลค่ามากกว่า หรืออาจจะน้อยกว่าที่เงินจ่ายไป ซึ่ง ThaiFranchiseCenter มั่นใจว่าผู้ประกอบการจำนวนไม่น้อยที่สนใจกลยุทธ์กล่องสุ่ม และได้นำมาใช้เพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจของตนเองด้วย รู้จักกล่องสุ่มให้มากขึ้น Mysterious Box หรือกล่องสุ่ม เป็นเทรนด์ที่คนไทยเริ่มรู้จักไม่นานนี้ แต่ที่จริงต้นกำเนิดกล่องสุ่ม มีมาตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 แน่นอนว่าเทรนด์นี้เป็นการตลาดที่เริ่มในประเทศญี่ปุ่น ที่มาของกล่องสุ่มคือการใช้หลักการเดียวกับถุงโชคดี หรือ Lucky Bag คือสินค้าที่วางขายโดยคละสินค้าไว้ในถุง และผู้ซื้อนั้นไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ลักษณะก็คล้ายกับกาชาปองที่เป็นของที่ซ่อนอยู่ในลูกบอลพลาสติก โดยโฆษณาขายของกล่องสุ่มเรามักจะเห็นสิ่งแรกที่ถูกพูดถึงคือเรื่องราคา ที่สื่อถึงความคุ้มค่ากับการลุ้น เช่น จ่ายเพียง 399 บาท สามารถลุ้นของที่มีมูลค่ามากกว่า 500 บาทเป็นต้น สิ่งที่ผู้ขายควรให้ความสำคัญมากๆ คือเรื่องต้นทุนของสินค้าที่จะใส่เข้าไปในกล่องสุ่ม ว่ามีส่วนต่างของต้นทุนกับราคาอยู่ในระดับที่ยังได้กำไรตามเป้าหมาย แต่ก็ต้องไม่ลืมที่จะเลือกสินค้าที่ดูคุ้มค่าคุ้มราคา เพื่อไม่ทำให้ลูกค้าที่กำลังตั้งตารอผิดหวังในเวลาเดียวกันด้วย จิตวิทยาของกล่องสุ่มกระตุ้นให้คนอยากซื้อได้ Harvard Business Review ได้กล่าวว่า ความตื่นตาตื่นใจหรือความเซอร์ไพรส์คือเครื่องมือทางการตลาดที่ทรงพลัง โดยการไม่รู้และอยากรู้ คือแรงกระตุ้นที่มีประสิทธิภาพมาก จึงไม่แปลกว่าทำไมคนเราถึงชอบหมุนกาชาปอง ชอบเซอร์ไพรส์วันเกิด และซื้อกล่องสุ่ม ที่ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรกันแน่เสน่ห์ของกล่องสุ่มคือความไม่รู้ว่าจะได้อะไร ส่วนเสน่ห์ของความผิดหวังคือความหวังที่จะได้ลุ้นใหม่อีกครั้ง และในสิ่งที่ตนเองต้องการ ซึ่งการขายที่อาศัยเรื่องอารมณ์ความรู้สึกมาเกี่ยวข้องกับลักษณะนี้กำลังกลับมาเป็นตัวช่วยกระตุ้นยอดขายของบรรดาแบรนด์ต่างๆได้อย่างดี โดยที่ผ่านมาเราเห็นหลายแบรนด์ออกมาทำกล่องสุ่มกันอย่างคึกคัก ทั้งกล่องสุ่มเบเกอรี่ กล่องสุ่มอาหารทะเลสด อาหารแช่แข็ง กล่องสุ่มของมือสอง กล่องสุ่มของเด็กเล่น และอื่นๆข้อดีของธุรกิจที่ใช้กล่องสุ่มเพิ่มยอดขาย 1. บริหารจัดการสินค้าในสต็อกให้หมุนเวียนได้มากขึ้น ข้อดีในการจัดกล่องสุ่มสำหรับผู้ค้า คือลูกค้าจะไม่รู้ตัวเองจะได้รับของอะไร รู้แค่ว่าของที่ได้มีมูลค่าเท่าไหร่บ้าง ดังนั้นในด้านผู้ขายก็สามารถรวบรวมสินค้าใดก็ได้ที่มีอยู่ในสต็อก หมายความว่านี่คือโอกาสขายสินค้าที่ขายไม่ค่อยดี หรือเรียกว่าโอกาสของล้างสต็อกไปในตัวก็ได้ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือร้านค้าที่ขายของหลายอย่าง สิ่งที่ใส่ไปจะต้องไม่หลุดไปจากธีมสินค้าที่วางไว้ในเรื่องกล่องสุ่ม เพราะอาจทำให้ลูกค้ารู้สึกถูกยัดเยียดสินค้ามากเกินไป ไม่เป็นผลดีกับผู้ขาย 2. ผู้ประกอบการควบคุมต้นทุนได้ง่ายกว่าเดิม การทำสินค้าแบบสุ่ม ผู้ขายเป็นผู้ควบคุมต้นทุนด้วยตนเอง การจัดสินค้าแบบเฉลี่ยราคาสูงต่ำ ช่วยเกลี่ยต้นทุนสินค้าได้อย่างอัตโนมัติ และยิ่งขายกล่องสุ่มได้เยอะ ยิ่งทำให้มีโอกาสเพิ่มยอดขายในสินค้าหลากหลายประเภทได้มากขึ้นด้วย 3. สร้างสีสันให้เกิดขึ้นกับธุรกิจ อีกหนึ่งข้อดีของการจับสินค้าใส่กล่องสุ่มแทนการทำโปรโมชั่นคือ นอกจากช่วยระบายสินค้าที่ขายไม่ดีแล้ว ยังสามารถใส่สินค้าใหม่ๆในกลุ่มเดียวกัน ให้กับลูกค้าที่ไม่เคยซื้อหรือใช้ไปทดลองแบบเนียนๆ และนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เป็นลูกค้าประจำก็ได้ และทำให้ลูกค้ารู้สึกมีสีสันสนุกไปกับธุรกิจของเราได้ 4. ดึงดูดให้ลูกค้าอยากซื้อมากขึ้น การซื้อกล่องสุ่มทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงความคุ้มค่า เพราะบางครั้งการซื้อสินค้าทั้งหมด โดยไม่ผ่านโปรโมชั่นกล่องสุ่ม ก็อาจมีราคาสูงกว่า ยกตัวอย่างบางแบรนด์ขายกล่องสุ่มในราคา 10,000 บาท แต่มูลค่าสินค้าในกล่องประเมินแล้วไม่ต่ำกว่า 12,000 บาท ลูกค้าจะชอบเพราะรู้สึกคุ้มค่า และอยากกลับมาซื้อสินค้ากับเรามากขึ้น 5. ดันธุรกิจให้คนรู้จักเร็วขึ้นในโซเชียล กล่องสุ่มถือเป็นการตลาดโซเชียลอีกแขนงที่ได้ผลดีมากในการทำให้คนพูดถึงสินค้าของเรามากขึ้น จะเรียกว่าเป็นกิจกรรมเพื่อโปรโมทผสมผสานกระตุ้นยอดขายในคราวเดียวก็ได้ แต่ก่อนที่เราจะทำกล่องสุ่มให้คนสนใจ เราต้องทำการตลาดให้คนรู้จักสินค้าเราเบื้องต้นก่อน เมื่อจัดกล่องสุ่มขึ้นมาจะเรียกลูกค้าได้มากขึ้น และยิ่งลูกค้าประทับใจมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งแชร์ออกไปทำให้เราประหยัดงบในการโฆษณาได้อีกด้วย ตัวอย่างธุรกิจที่ใช้กล่องสุ่มเพิ่มยอดขาย 1. กล่องสุ่มสายสุขภาพ White Organic Market เป็นธุรกิจสายสุขภาพที่ทำกล่องสุ่มภายในชื่อ O-Box มีอยู่ 4 แบบให้เลือกสุ่ม คือ กล่องสลัดออร์แกนิก กล่องผักสวนครัวออร์แกนิก กล่องผลไม้ออร์แกนิก และปลอดสาร กล่องออร์แกนิกรวม โดยแต่ละกล่องจะเป็นผักและผลไม้ตามฤดูกาล ขายในราคาเหมาๆกล่องละ 500 บาท กินได้ทั้งสัปดาห์ โดยในกรุงเทพคิดค่าส่งที่ 50 บาท ส่วนต่างจังหวัดเนื่องจากต้องใช้รถควบคุมอุณหภูมิ จึงมีค่าส่งสูงขึ้นที่ 190 บาท 2. กล่องสุ่มอาหารทะเล ยกตัวอย่างเจ้าของร้านทะเลมือถือปลาทะเลออนไลน์ ที่ได้ทำกล่องสุ่มอาหารทะเลผ่านออนไลน์และเพียง 1 สัปดาห์ ทางร้านก็มียอดขายเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว มีออเดอร์สูงสุดถึง 500 กล่องต่อวัน ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ปัจจุบันรายได้ต่อวันถือว่าเพิ่มขึ้นมาก และมีผู้ประกอบการร้านอาหารทะเลหลายแห่งเริ่มใช้กลยุทธ์นี้กันมากขึ้น 3. กล่องสุ่มสินค้าอุปโภค สินค้าในเครือไลออน ซึ่งเป็นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคสารพัดแบรนด์ เช่น ผงซักฟอกเปา ยาสีฟันซอล น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ สบู่มือ และอื่นๆ มีการจัดกล่องสุ่ม 2 ราคาให้ซื้อเมื่อวันที่ 1-15 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมา และจำกัดจำนวนแค่ 2,000 กล่องเท่านั้น โดยแบ่งเป็นกล่องราคา 399 บาท จะได้สินค้ามูลค่าไม่ต่ำกว่า 900 บาท และกล่องราคา 699 บาท ได้สินค้ามูลค่าไม่ต่ำกว่า 1,600 บาท 4. กล่องสุ่มสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ ร้าน TG Phone จำหน่ายกล่องสุ่มหลายราคาตั้งแต่ 199 บาท ถึง 999 บาท โดยของในกล่องสุ่มจะไม่ได้มีเฉพาะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มีการผสมสินค้าจิปาถะอื่นๆเข้ามาด้วย ยกตัวอย่างจากลูกค้าที่ซื้อกล่องสุ่ม 199 บาท อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้เป็นหูฟังกับสายรัดข้อมือวัดการเต้นของหัวใจ แต่ในกล่องยังมีถุงเท้า ถาดทำน้ำแข็ง และอื่นๆ ติดมาด้วย หรือกล่องสุ่ม 999 บาท มีลูกค้าที่ได้ลำโพง โทรศัพท์มือถือแบบปุ่มกด และของจิปาถะเป็นช้อนส้อม สมุดจด รองเท้าแตะ และอื่นๆ ในกล่องเดียว 5. กล่องสุ่มหมูกระทะ โดยเจ้าแรกที่ทำคือร้านหมูกระทะพุงแหก เปิดตัวกับกล่องสุ่มราคา 299 บาท แต่ได้วัตถุดิบเต็มอิ่มขนาด 3-4 คน หรือร้านอลังการหมูกระทะที่ทำกล่องสุ่มออกมาให้ลุ้นเช่นกัน ราคาไม่ต่างกันคือ 299 บาท ในกล่องมีหมู กุ้ง ปูอัด ไส้กรอก ปลาหมึก ลูกชิ้นต่างๆ รวมถึงผักและน้ำจิ้ม ใครที่เป็นสายหมูกระทะรับรองว่าคุ้มค่ามาก แต่ทั้งนี้จากกระแสกล่องสุ่มที่มาแรงเหลือเกิน ก็มีคำตักเตือนออกมาว่า อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายตามพรบการพนัน ซึ่งมีทั้งโทษจำคุก และปรับตามอัตรากฎหมายกำหนด รวมถึงผู้ที่ทำกล่องสุ่มควรให้ความสำคัญกับเรื่องคุณภาพ เพราะถ้าสินค้าไม่เหมือนกับที่รีวิวหรือโฆษณา หรือได้สินค้าที่มีมูลค่าต่ำกว่าราคาที่จ่ายไป อาจเข้าข่ายเป็นการฉ้อโกงประชาชนตามพรบคุ้มครองผู้บริโภค เนื่องจากมีการก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในแหล่งกำเนิด ความคุ้มค่า การโฆษณา ซึ่งไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริง และอาจเข้าข่ายผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วย ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ